โดยกระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมที่จะกระจายวัคซีนโควิด รวมกว่า 16.8 ล้านโดสไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหรือว่ารพสต.หรือว่าสถานีอนามัยเดิมที่มีอยู่ทั่วประเทศ เพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถเข้าถึงการฉีดวัคซีนโควิดได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมากขึ้นนะครับซึ่งก็ขอให้พี่น้องประชาชนนั้นติดต่อขอรับการฉีดวัคซีนโควิดได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลใกล้บ้านนะครับซึ่งก็จะมีการทยอยส่งมอบวัคซีนโควิดไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับแล้วก็ขอให้ประชาชนนั้นไปฉีดวัคซีนทั้งในส่วนของเข็มกระตุ้นนะครับตามรอบระยะเวลาที่กำหนดนะครับทั้งนี้ก็เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันในการป้องกันโควิดครับ